วันนี้นะคะเราจะมาศึกษากันสั้นๆนะคะจากเฝ้าเดี่ยวของตัวเองนะคะเป็นเรื่องนะคำอุปมาเรื่องผู้หว่านเมล็ดพืชนะคะเราจะมีโอกาสได้ลุกขึ้นยืนอ่านพระวจนะสลับกันนะคะในเวลานี้เรียนเชิญนะคะพี่น้องเห็นในจอนะคะ ดิฉันจะอ่านก่อนนะคะ ลูกาแปดนะคะข้อสี่ถึงสิบห้านะคะเมื่อประชาชนเป็นอันมากอยู่พร้อมกันและคนกำลังมาหาพระองค์จากเมืองนี้เมืองโน้นพระองค์จึงตรัสกับเขาเป็นคำอุปมาว่า บ้างก็ตกที่หินและเมื่องอกขึ้นแล้วก็เหี่ยวแห้งไปเพราะ ที่ไม่ชื้น บ้างก็ตกที่ดินดีจึงงอกขึ้นเกิดผลร้อยเท่าครั้นพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วจึงทรงร้องว่าใครมีหูจงฟังเถิด พระองค์จึงตรัสว่าข้อความลึกลับแห่งแผ่นดินของพระเจ้าทรงโปรดให้ท่านทั้งหลายรู้ได้แต่สำหรับคนอื่นนั้นได้ให้เป็นคำอุปมาเพื่อเมื่อเขาดูก็ไม่เห็นและเมื่อเขาได้ยินก็ไม่เข้าใจ ที่ตกตามหนทางได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วมารมาชิงเอาพระวจนะจากใจของเขาเพื่อไม่ให้เชื่อและรอดได้ ที่ตกกลางหนามนั้นได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วออกไปและความประลบประรมทรัพย์สมบัติความสนุกสนานแห่งชีวิตนี้ก็ปกคลุมเขา ผลของเขาจึงไม่เติบโต เราอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เจิมเวลานี้ให้พระคำของพระเจ้าจะตกลงมาในดินดีคือชีวิตของเราและเกิดผลอย่างมากมายเป็นการเจริญร้อยเท่าขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงได้นะคะวันนี้เราก็จะคุยกันอยู่สามประเด็นนะคะมาดูประเด็นแรกก่อนนั่นคือจุดประสงค์แห่งคำอุปมานะคะพระเยซูนั้นมักจะเทศนาเป็นคำอุปมานะคะเหตุการณ์ในตอนนี้ก็คือว่ามีประชาชนจากหลายเมืองนะคะมากหน้าหลายตาศูนย์อาศูนย์อานอะไรอย่างนี้นะคะก็มากันเต็มเลยนะคะเมื่อมากันเต็มเนี่ย นะพระคัมภีร์เขียนว่าพระองค์ก็เริ่มต้นเทศนาเป็นคำอุปมา อ๋อนะ พระองค์เนี่ยนะมีลักษณะคือเทศเนี่ยสั้นกระชับได้ใจความเต็มด้วยฤทธิเดชแปรปรับใจแตะต้องนะคะแล้วก็เกิดพลังแห่งการฟื้นฟูกับใจเสียใหม่อย่างนี้เสมอนะคะในตอนนี้พระองค์ก็เริ่มต้นเทศนาเป็นคำอุปมาเปรียบเทียบนะคะว่า พระวจนะเป็นเหมือนกับเมล็ดใช่ไหมและคนแต่ละคนเนี่ยใจเราเนี่ยเหมือนดิน นะพระองค์ก็เทศไปแล้วก็จบท้ายว่าใครมีหูจงฟังเถิดอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็ปีกบ้านสรรเสริญพระเจ้าอวยพรปีกบ้านเลยนะคะโอ้โหสาวกยังไม่ค่อยเข้าใจเลยพี่น้องนะพอหลังจากนั้นนะหลังไมค์ปุ๊บสาวกมาถามเลยนะ ที่ห้องน้ำจานจานนะ ตะกี้เนี่ยนะที่เทศเนี่ยมันแปลว่าอย่างอะไรอย่างนี้นะทำไมพระองค์ต้องเทศเป็นคำอุปมาด้วยอะไรอย่างนี้นะคะพระองค์ตอบอย่างนี้นี่คือจุดประสงค์คำอุปมาว่าทำไม เดี๋ยวนั้นมันดังขอบแคบขอบแคบนะทำไมพระองค์ถึงชอบเทศเป็นคำอุปมานะคะประการที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือว่าเพื่อสำแดงข้อลึกลับ แห่งแผ่นดินของพระเจ้าแก่ผู้ที่เชื่อขีดเส้นใต้ก็ผู้ที่เชื่อหมายความว่าหากเราต้อนรับพระเยซูเป็นพระเจ้าเราเชื่อวางใจว่าพระวจนะดีกว่าความคิดของเราพระวจนะมีฤทธิเดชเราเชื่อในพระเจ้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะพี่น้องสิ่งนี้นะคะคำอุปมาที่ฟังเนี่ยจะยิ่งเปรียบคล้ายๆเปรียบเทียบและเห็นภาพชัดเข้าใจง่ายคำอุปมาเนี่ยจะเหมือนกับว่าเข้าใจง่าย เกิดการสำแดงจากพระเจ้าให้เข้าใจง่ายแก่ผู้ที่เชื่อ นะยิ่งเราเชื่อในพระเจ้านะคะเราก็จะเป็นไงคะเข้าใจข้อลึกลับแห่งแผ่นดินพระเจ้านะว่าโอ้พระองค์เปรียบเทียบดูง่ายจังเลยโอ้เมล็ดนี้คือพระวจนะหรือใช่ไหมใจคนคือดินหรือมันดูง่ายไงอ๋อเข้าใจละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือวัตถุประสงค์ประการแรกนะคะของการเทศนาเป็นคำอุปมาหรือคำเปรียบเทียบก็คือว่าเป็นไงคะ เพื่อสำแดงนะให้คนที่เชื่อเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้น นะวัตถุประสงค์ประการที่สองคือเพื่อปกปิด ข้อลึกลับไว้สำหรับคนที่ไม่เชื่อ นะเพื่อปกปิดข้อลึกลับไว้สำหรับคนที่ไม่เชื่อนะเพราะว่าคนที่มาฟังเนี่ยก็เป็นไงคะมีหลายแบบหลายสไตล์นะคะบางคนอาจจะไม่ได้เชื่อพระเจ้านะคนเหล่านี้ก็จะฟังเป็นแค่อะไรคะ เป็นข้าวเป็นเครือเป็นสร้อยเนาะเป็นเหมือนกับคำภาษิตอ๋อวันนี้มาฟังคำสุภาษิตแล้วเนี่ย นะประเทศดีเหมือนกันละนะพระเยซูเนี่ยแล้วก็กลับบ้านนะพระเยซูบอกว่านะคะคนที่มาฟังแบบไม่เชื่อเนี่ยเขาจะรับไปเหมือนเป็นคำอุปมาเท่านั้นเป็นเหมือนคำภาษิตวันนี้สอนดีแฮะอะไรอย่างนี้นะคะ พระคัมภีร์ตอนนี้นะคะมาระโกก็บันทึกไว้เหมือนกันนะคะมาระโกสี่ข้อสิบถึงสิบสองบอกว่าเมื่อฝูงคนไปแล้วคนที่อยู่รอบพระองค์พร้อมกับสาวกสิบสองคนได้ทูลถามพระองค์ถึงคำอุปมานั้นพระองค์จึงตรัสแก่เขาว่าข้อความลึกลับแห่งแผ่นดินของพระเจ้าทรงโปรดให้ท่านทั้งหลายรู้ได้แต่ฝ่ายคนนอกนั้นบรรดาข้อความเหล่านี้จะแจ้งเป็นคำอุปมาทุกอย่าง เพื่อว่าเขาจะดูแล้วดูเล่าแต่มองไม่เห็นจะฟังแล้วฟังเล่าแต่ไม่เข้าใจเกลือกว่าไม่ใช่เกลือกว่านะคะเกลือกว่า เขาจะหันกลับมาหาพระเจ้าและได้รับการให้อภัยโอ้โหนะฟังไปเลยวันนี้นะคะโอ้จันลงใจดีนะกลับบ้านแต่ไม่ได้รับการให้อภัยอะไรนะโอ้ได้รับภาษิตดีกลับบ้านแค่นั้นเองนะคะเพราะว่าไม่เชื่อนะคะนี่ก็คือว่าคำอุปมานั้นมีสองวัตถุประสงค์คือสำแดงและปกปิดโอ้โหเหมือนคอนซีลเลอร์เลยใช่ไหมพี่น้องคอนซีลเลอร์สุภาพสตรีเนี่ยนะปกปิดและสามารถเพิ่มความวาวในตัวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะดูแล้วงงเลยจารย์หนิงใช้แป้งอะไรเนี่ยอ๋อนะคอนซีลเลอร์นะเนี่ยเหมือนคำอุปมานะปกปิดและสำแดงไปพร้อมๆกัน <laughs> ทำนองนี้นะนี่คือวัตถุประสงค์แห่งคำอุปมาทำไมนะพระองค์ไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจหมดเหรอนะคะเพราะว่าเงื่อนไขของการ รอดเนี่ยมาจากความเชื่อ นะคะหากเราไม่เชื่อนะคะเราก็ไม่รอดนะพระคัมภีร์บอกเช่นนั้นนะความรอดมาโดยความเชื่อมิฉะนั้นอะไรเกิดขึ้นพี่น้องเขาจะคิดว่าเขารอดได้ด้วยตัวเอง เขาจะคิดว่าอ๋อเพราะเขาฟังเทศเข้าใจไงเขามีปัญญาเขาฟังเทศเข้าใจพอเข้าใจก็เชื่อไงเขาเชื่อได้ด้วยปัญญาของตัวเองเมื่อเชื่ออย่างนั้นก็รอดเองไงเห็นไหมแต่พระเจ้าบอกไม่ใช่ไม่มีใครสามารถรอดได้ด้วยตัวเองดังนั้นคนเหล่านี้นะที่ฟังโดยไม่เชื่อนั้นจึงไม่สามารถรอดได้เพราะว่าถูกปิดบังด้วยเมฆก้อนใหญ่ <laughs> มีเพลงเด็กนะบอกว่าอาณาจักรพระเจ้าถูกปิดบังด้วยเมฆก้อนใหญ่ซึ่งลอยล่องในนภา นะคะ นี่ก็คือว่าเป็นเช่นนั้นเองนะคะพี่น้องว่าเราเวลาเราฟังเทศรับพระวจนะท่านต้องรับด้วยความเชื่อเอเมนไหมพี่น้องว่าพระวจนะนั้นเป็นฤทธิเดชพระวจนะนั้นเป็นถ้อยคำแห่งความจริงเป็นสติปัญญาที่สูงเกินความเข้าใจท่านจะต้องขอพระเจ้าสำแดงนะเราต้องมีลักษณะของการเป็นไงคะพี่น้องใจเปิดออกก่อน ใจเปิดออกนะคะอีกอันคือถ่อมใจลงต่อพระเจ้า คำถ่อมใจลงต่อพระเจ้าเนี่ยก็เข้าใจที่เพื่อนพูดว่าเธอปิดใจเหมือนกันมันเหมือนเรามีทิฏฐิบางอย่างอะว่าฉันไม่ใช่คนมีปัญหาอะไรฉันอาศัยหลักจิตวิทยาง่ายๆฉันก็มีความสุขในชีวิตแล้ว พ่อแม่พี่น้องฉันก็อยู่ครบฉันมีปัญญาจ่ายค่าเทอมเว้ยอะไรอย่างนี้นะ เออฉันมาเรียนเรียนคริสต์แต่ฉันก็จ่ายค่าเทอมครบ <laughs> ฉันก็เรียนได้ไม่จบได้ด้วยเออเออสอบเอนทรานก็ได้สอบโควต้าก็ได้อะไรก็ว่าไปนะคะนี่คือเรามีความหยิ่งอยู่ระดับหนึ่งทั้งที่เราก็ตัวเล็กนิดเดียวเป็นผู้หญิงบ้านนอกอยู่อยู่บ้านหางดงความรู้เท่าหางอึ่งนะ เอาที่ไหนมาหยิ่งก็ไม่รู้ที่จะไม่รับเรื่องพระเจ้าในเวลานั้นทุกคนมีจุดหยิ่งของตัวเองไม่มากก็น้อยนะคะต่อมาก็คือการเปิดเผยสำแดงจากพระเจ้าโดยพระคุณพี่น้องรู้ไหมการที่เราเชื่อพระเจ้าได้เนี่ยไม่ใช่ด้วยปัญญาของเรานะคะแต่เป็นการเปิดเผยจากพระเจ้าพระองค์มาเหมือนคล้ายๆทำให้เราดวงตาเห็นธรรม พระองค์ได้มาเปิดตาใจด้านในฝ่ายวิญญาณของเราให้สามารถรู้จักกับพระเจ้าได้นะสามองค์ประกอบนี้ก่อให้เกิดความเข้าใจพระวจนะ ดังนั้นการเข้าใจพระวจนะมาโดยพระคุณการที่เรารู้จักพระเยซูได้เนี่ยเป็นโดยพระคุณพระเยซูนั้นเป็นไงคะพี่น้องเป็นบุคคล สองพัน ปีกว่าแล้วอะเราจะรู้จักได้ยังไงจริงๆแล้วเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะนั่นก็คือเป็นการเปิดเผยสำแดงโดยพระคุณพระเจ้านั่นเองนะคะหัวข้อที่สองต่อมามาดูเรื่องคำ คำอธิบายของคำอุปมานะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะก็เหมือนที่พระคัมภีร์ได้อธิบายตนเองนะคะบอกว่าเมล็ดพืชหมายถึงอะไรคะพี่น้อง พระวจนะพระเจ้านะคะดินแต่ละประเภทก็คือจิตใจของคนแต่ละคนนั่นแหละคือเราแต่ละคนเนี่ยวันนี้เราจะมาดูกันว่า เรามีเป็นดินแบบไหนหรืออะไรอย่างนี้นะคะและเราจะพัฒนาเป็นดินดีได้หรือเปล่านะคะ มาดูข้อสังเกตนะคะบอกว่าดินทุกแบบเนี่ยพี่น้องดูนะล้วนได้ยินพระวจนะพระเจ้า ใช่ไหมแม้เป็นดินทุกแบบนะล้วนได้ยินเพียงแต่ว่าดินแต่ละประเภทเป็นยังไงบ้างนะเรามาดูดินวันนี้ก็มีสี่ประเภทนะคะเพื่อจะสอนใจเราเองว่าบางทีเราก็คือเป็นดินทั้งสี่ประเภทเลยนะคะ ดินประเภทที่หนึ่งนะสองจุดหนึ่งก็คือดินตามหนทางนะมีดินมีเมล็ดพืชบางอันเนี่ยมันกระเด็นไปตกตรงไหลทางไหลทางเป็นยังไงบ้างนะไหลทางนะพระพีอธิบายในข้อห้ากับข้อสิบสองว่า เมล็ดก็ถูกเหยียบนะเมล็ดถูกเหยียบและนกนั้นมากินเสียนะคะ ไปหน้าต่อไปค่ะนะคะนี่นะคะเมล็ดถูกเหยียบและนกมากินเสียนะคือไม่สามารถงอกขึ้นได้นะกำลังจะงอกงอกโดนขอโทษส้นเท้าจะบอกส้นตีนโดนส้นเท้าก็ตึ๊บโอ้นะแบนแต่แต่ติดไปหันเหียนะคะก็ไม่สามารถงอกขึ้นได้นะเปรียบเหมือนอะไรดินประเภทนี้ก็คือว่าเหมือนคนที่ฟังได้ยินพระวจนะแต่ไม่มีสมาธินะมัวเล่นไลน์อยู่นะคะเช็ค TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็สูบซาบที่ถ่ายรูปดีกว่านะอาจารย์หญิงเทศนานถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปเซลฟี่อะไรเยอะนะคะ ถ่ายนะถ่ายมือถือไปเรื่อยๆนะคะ พวกนี้เป็นดินตามหนทางนะคะ เวลาฟังเนี่ยพี่น้องนะวิธีการที่เราจะไม่เป็นดินประเภทแรกคือท่านลองคิดตามสิ คิดใคร่ครวญตามไปและพยายามจับประเด็นเรียกว่า grasp ให้ได้ว่าวันนี้พระเจ้าพูดกับท่านเรื่องอะไรแล้วท่านต้องเขียนลงการเขียนลงเป็นการผ่านสมองหรอเนาะผ่านสมองมาที่มือเฮาแล้วเขียนถ้าเขียนไม่ได้แปลว่า ไม่รู้เรื่องจับอะไรไม่ได้เลยกลับไปเป็นคนไม่เชื่อนั่นเลย <laughs> จุดประสงค์ข้อแรกโดนปกปิดเป็นคอลซีเลอร์นะครับ นั่นก็คือว่าพี่น้องนะคะนี่ก็คือว่านะประเด็นที่หนึ่งนั้นมารจะมาหยิบฉวยพระวจนะไปจดมาได้สักข้อนะคะเพื่อไม่ให้ท่านเชื่อและรอดได้ อย่าลืมนะว่าคีย์คือความรอดเนี่ยของฟรีนะแต่มาโดยความเชื่อ ถ้าท่านไม่มีความเชื่อหรือความเชื่อท่านเสื่อมถอยท่านก็ไม่รอดไงนะก็แค่นั้นเองนะเนี่ยก็คือว่านะคะ มีคำถามถามว่ามีวิธีการใดบ้างที่มารมาฉกฉวยพระวจนะจากใจของเรา โอ้โหพี่น้องบอกตอบได้หมดเลยเพราะว่าเชี่ยวชาญ <laughs> โดนมารฉกฉวยบ่อยใช่ไหมตัวอย่างเช่นนะคะโอ้บางคนที่ถูกฉกฉวยอย่างนี้เลยนะคะกำลังจะออกบ้านออมปอมมาโบสถ์แล้ว เออไปได้มาสักกรรมล่อวันเนี้ยนะพิษหัวกันกับเมีย <laughs> บอกไปเลย <laughs> ไม่ออกมานี่สบายเลยวันนี้คนนี้ไม่ต้องฉกฉวยตอนในที่ประชุมนะไม่ให้มันมาโบสถ์เลยสบายมากใช่ไหมกำลังจะมาโบสถ์ปุ๊บไปหงยาอะไรเงี้ยจะมาโบสถ์ปุ๊บ โอ้ต้องไปส่งญาติไปแอลเดอสุเต้ไปเหียนี่นะคะก็เป็นเช่นนั้นนะคะหรือบางคนเนี่ย สังเกตไหมนัดพี่เลี้ยงไม่ค่อยได้นะคะพี่เลี้ยงพยายามนัดอ่าไม่ตรงกับเราเรานัดพี่เลี้ยงอ่ะพี่เลี้ยงไม่ว่างอ่ะพี่เลี้ยงนัดเราเราไม่ว่างอะไรอย่างนี้นะคะแม่ไม่มาส่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ สองจุดสอง ต่อมานะดินประเภทที่สองคือดินที่มีเนื้อดินน้อยแล้วมีพื้นเป็นก้อนหินมีพื้นเป็นก้อนหินนะคะดินข้างบนมีนิดเดียวนะคะสิ่งนี้ก็คือมีอาการเรียกว่าอาการของคนเหล่านี้คือเชื่อได้เพียงชั่วคราวอ่าเชื่อได้เพียงชั่วคราวเรียกว่าเป็นคริสเตียนชั่วคราวนะคะ เป็นยังไงนะคะก็คือเขาอาจจะได้ยินพระวจนะวันนี้ฟื้นฟูเอเมนฮาเลลูยานะคะก็ได้ยินพระวจนะแต่ว่าพระวจนะนั้นไม่หยั่งรากลงไปในจิตใจไม่สามารถเข้าไปในระดับจิตใจไม่สามารถออกมาเป็นชีวิตของเขานะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อเผชิญการทดลองการทดลองเนี่ยจะเจอทั้งคนดีและคนชั่วดุดกันฝนจะตกกับคนดีและคนชั่วดุดกัน นะการทดลองจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนนะแต่คนที่เป็นคริสเตียนชั่วคราวเหล่านี้เมื่อเจอการทดลองนะเจอการเขย่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะหลงไปทันทีมาเอาละมาไปโบสถ์ละ นะอะไรแต่แปรงฟันไหมแปรงฟันอยู่กินข้าวเจ้าก่อนกินข้าวเจ้านะจะหนุนใจลูกแกะทุกคนเลยว่าถ้าท่านยังสามารถตื่นขึ้นแปรงฟันและกินข้าวเช้าท่านต้องสามารถมาโบสถ์และเดินกับพระเจ้าต่อไปเพราะว่าแสดงว่าท่านยังใช้ชีวิตต่อไปใช่ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่ก็คือคริสเตียนประเภทที่สองนะคะคือจะละทิ้งพระเจ้าเมื่อเผชิญการทดลองนะมาดูดินประเภทที่สามเลยนะคะคือดินที่ตกกลางหนามนะคะก็เป็นต้นต้นหญ้าที่มันมีหนามนะคะคริสเตียนประเภทนี้เป็นยังไงมีอาการคือไม่เติบโตนะไม่เติบโตเป็นสมาชิกสะสมดีเด่นของคริสตจักรบูรณาการ The All Christian Church สมาชิกสะสมดีเด่นอันดับที่หนึ่งร้อยห้าสิบ <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้นะคะก็รับพระวจนะนะมีความเชื่ออยู่นิดๆหน่อยๆนะคะแล้วเป็นยังไงนะคะก็คือว่ามีหลายอย่างมาเกาะกลุ่มความคิดของเขานะคะเหมือนอาจารย์โอพูดที่เนี่ยเขานั่งฟังเทศแต่ใจเขาเนี่ยอยู่ร้านอาหารละเที่ยงนี่กินอย่างเพอๆเทียงกันในในกลุ่มไลน์หน่วยมันก็ฉันว่าไปที่นี่เธอว่าไปที่นั่นฉันขอซ้อนรถเธอไปฉันไปรถเธอนะอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์หนิงเทศว่าไรจำมาได้ละโฮว่าสรุปร้านอาหารคือก๋วยเตี๋ยวแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือมีหลายอย่างมาเกาะกลุ่มความคิดจิตใจของเขานะได้แก่ได้แก่อะไรบ้างความวิตกกังวลตามธรรมดาโลกโอ้วันพุธเช็คจะเด้งกอวันพุธเช็คก็เด้งกอ อาจารย์ฟังเทศอาจารย์หนิงแล้วพรุ่งนี้เช็คมันจะมาเด้งกออ้ออะไรอย่างนี้นะก็แบบกังวลตามธรรมดาโลกว่าวันพรุ่งนี้จะหนีเจ้าหนี้ได้ยังไงนะหรืออาจจะเป็นคนรวยนะ พระคัมภีร์เขียนว่าตัวอูฐจะลอดรูเข็มก็ง่ายกว่าคนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าเวลารวยมันอู้ฟู่ไงพี่น้องโอ้จะเอาตังค์ไปใช้อย่างดีนะโอ้น่าซื้อไปหมดนะ ของจะต้องมีอะไรอย่างนี้นะก็เขาก็จะมีความสุขกับความรวยของเขาหรือไม่ก็คือเป็นความชอบความสนุกสนานนะเป็นความสนุกสนานของชีวิตนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ปกคลุมชีวิตนะชอบไปแอวล่อครับม่อนดอยปุ้นคีมาม่อนดอยนี้ถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะโอ้มีงานเลี้ยงแลบหรอเชียงใหม่เนี่ยงานเดี๋ยวต้องไปถ่ายรูปที่ทุ่งดอกไม้ตรงนี้แหมมันก็เดี๋ยวต้องไปชิมกาแฟมุมนี้ตรงนี้เหรอโหต้องไปเช็คอินอะไรอย่างเงี้ยนะนี่คือความสนุกสนานของโลกนี้สรุปมาได้เฝ้าเดียวอย่างสักอย่างหรอกมันก็เพอเพอพลาดแคร์เลยเออวันนี้ไปแคร์บัตตาเนอร์โอ้แล้วอยู่ไหน มามามาเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปทุ่งดอกหญ้านี่อยู่เนี่ยนะ มารก็โอ้ใช่แล้วนะนั่นก็คือเป็นไงไม่เติบโตไปคริสเตียนที่ไม่เติบโต นะกาลาเทียหกข้อแปดบอกว่า ผู้ที่หว่านในย่านเนื้อหนังของตนก็จะเกี่ยวเก็บความเปื่อยเน่าของเนื้อหนังผู้ที่หว่านในย่านพระวิญญาณก็จะเกี่ยวเก็บชีวิตนิรันดร์ของพระวิญญาณใช่ปะคริสเตียนที่ไม่เติบโตก็จะค่อยๆเน่าเปื่อยไปเรื่อยๆนะคะ ดินประเภทสุดท้ายแล้วนะคะคือดินดีพี่น้องดินดีนั้นถูกบันทึกไว้ในข้อแปดและข้อสิบห้านะคะ ดินดีนั้นนะคะพี่น้องเป็นยังไงก็คือเมื่อรับพระวจนะแห่งเมื่อเมื่อมีเมล็ดลงไปในดินดีเนี่ยนะพระคัมภีร์ในข้อแปดบันทึกว่าจะมีเกิดสองอย่างคืองอกขึ้นเมล็ดแห่งพระเจ้าจะงอกขึ้นในดินดี ดินดีคือดินที่เมื่อพระวจนะลงไปปุ๊บนะ โอ้โหเมล็ดแห่งพระวจนะงอกขึ้น แปลว่าเติบโตเป็นคริสเตียนที่ฟังพระวจนะแล้วเติบโตขึ้นทุกสัปดาห์นะคะเป็นพระวจนะที่เป็นไงเมื่อหยอดลงไปแล้วเกิดผลข้อนี้บอกว่าร้อยเท่า พี่น้องพระวจนะเราสามารถขยายผลได้ร้อยเท่าผ่านชีวิตของเราที่มีคุณภาพขึ้นผ่านการเราถ่ายทอดออกไปผ่านการที่เราประกาศใช่ไหมพาคนมาเชื่อร้อยคนอะไรก็แล้วแต่พระวจนะสามารถทั้ง grow up นะงอกขึ้นและ bear grain นะคะคือเกิดผลด้วยนะในตอนนี้พระเยซูบอกว่าเกิดผลร้อยเท่านะคะ อาการของดินดีเป็นยังไงบ้างนะก็คือเป็นคนที่รับพระวจนะด้วยใจเลื่อมใสศรัทธานะเสร็จแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติ นะมีการจดจำพระวจนะนะท่านคุ้นเคยกับพระวจนะแค่ไหนนะคะนั้นมาสรุปด้วยกันว่าดินดีนั้นเป็นยังไงเราจะเป็นดินดีได้อย่างไรนะคะกอไก่ก็คือได้ยินพระวจนะอันนี้คือดินทุกประเภทได้ยินอยู่แล้วนะแต่ถ้ากอไก่ยังมาถึงขั้นเนี่ย มันก็จบข่าวแล้วพี่น้องได้ยินไปว่าท่านต้องหาทุกช่องทางที่ท่านจะเป็นไง รับพระวจนะเข้ามาใช่ไหมมีหลายช่องทางว่าจะเป็นเลี้ยงดูในกลุ่มแคร์ใช่ไหมเออฟังเทศอะไรอย่างเงี้ยนะเวลาก็ยิ่งมีน้อยเนี่ยก็ต้องหาทุกช่องทางท่านจะรับพระวจนะเข้ามานะคะท่านต้องได้ยินพระวจนะขอไข่ก็คือว่ารับไว้ด้วยใจเปิดและเลื่อมใสนะต้องต้องสามารถคีปไว้นะภาษาอังกฤษใช้ retain คือแปลว่าสามารถมีพระคำอยู่ในใจเราได้ ทำไงก็ได้ให้พระคำเนี่ยมันอยู่ในชีวิต ออกมาเป็นชีวิตออกมาเป็นไลฟ์สไตล์ออกมาเป็น แนวการกระทำเปลี่ยนทัศนคติปรับทัศนคติโดยการเฝ้าเดี่ยวทุกวันอะไรก็แล้วแต่นะข้อควายต่อมาคือเชื่อฟังและประพฤติตามนะเราจะต้องเชื่อฟังและประพฤติตามด้วยจิตใจที่ถูกต้องยอห์นสิบสามข้อสิบเจ็ดว่าเมื่อท่านรู้ดังนี้แล้วและท่านประพฤติตามท่านก็เป็นสุขเห็นไหมคนที่รู้คือได้ยินแล้วเอาไปทำตามคนนั้นแหละบรรลุความสุขแน่นอนนะคะ งองูต่อมาคืออดทนภาคเพียรเห็นไหมเป็นคีย์เลยนะพี่น้องดินดีเนี่ย ต้องเป็นคนอดทนนะอดทนต่อความยากลำบากอดทนต่อภาวะผิดหวังไม่สมหวังหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอดทนที่จะนั่งใช่ไหมอย่ายุกยิกไปมาดื่มน้ำปัสสาวะอีกแล้วนะอยู่ดึงๆมาได้ <laughs> นี่ก็คือว่าเราต้องอดทนภาคเพียรทุกอย่างนะมีวินัยในการตอบสนองตามพระวจนะของพระเจ้านะคะยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบสองบอกว่าคนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขเพราะเมื่อปรากฏว่าผู้นั้นทนได้แล้วเขาก็จะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตซึ่งพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้แก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์วันนี้เราอาจจะเป็นทั้งดินทั้งสี่ประเภทตามวาระเวลาของเราแต่เราต้องเรียนรู้และมีสติพอว่านี่มันปีใหม่แล้วเราขอพัฒนาปรับปรุงตัวเองให้เป็นดินดีเอเมนไหมพี่น้อง สุดท้ายมาดูอย่างสั้นๆการขจัดอุปสรรคที่จะทำให้พระวจนะไม่สำลิดผล จากดินสี่ประเภทนี้เราจะเห็นว่า ดินแต่ละประเภทมันมีอุปสรรคอยู่นะพี่น้องเช่นดินประเภทที่หนึ่งเนี่ยเกิดจากไม่มีสมาธิใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องบอกตัวเองว่าเราจะต้องมีสมาธิเอเมนไหมพี่น้องในการทำสิ่งต่างอย่าให้มารนั้นมาฉกฉวยพระวจนะไปจากเราได้อย่าให้เป็นไงเมล็ดพระวจนะจะถูกเท้าเหยียบลงเรากลายเป็นดินข้างทางแบบนั้นไม่ได้นะเราต้องมีสมาธินะต้องฟังรู้เรื่องนะว่าเออนะวันนี้ไปเรียนกับพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพูดอะไรนะต้องจดลงไปได้ว่าวันนี้ได้ข้อคิดอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ ขอไข่ต่อมาวิธีขจัดอุปสรรคนะเกิดจากดินประเภทที่สองนะคือดินประเภทที่สองเนี่ยปัญหาของเขาคือ เขารับมาแต่ว่าไม่หยั่งรากลงไงนั้นเราก็ต้องรับพระวจนะให้มันเอามาหยั่งรากคืออยู่ในชีวิตให้ได้ทำอย่างไรที่พระวจนะจะสามารถหยั่งรากอยู่ในชีวิตพี่น้องรู้ไหมมันเริ่มจากวิว่าเราต้องเชื่อในพระวจนะก่อนว่าพระวจนะเนี่ยดีจริงๆฉันอยากจะเสพเข้ามาฉันอยากจะบริโภคฉันอยากจะแช่อิ่มอยู่ในพระคัมภีร์อยากให้พระคัมภีร์เนี่ยมันอยู่ในชีวิตฉันเยอะๆนะสิ่งเนี้ยนะคะใน มีพระคัมภีร์ประกอบนะคะในอิสยาห์นะคะบทที่ ห้าสิบห้าข้อเก้านะบอกว่าเพราะว่าฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกฉันใดวิถีของเราสูงกว่าทางของเจ้าและความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าฉันนั้นเราต้องมั่นใจว่าพระวจนะสูงกว่าความคิดของเรา ไอเดียดีกว่าพระเจ้าไอเดียดีกว่าพระเจ้าแจ่มกว่า ดีที่สุดพระเจ้าเป็นอัลฟาและโอเมก้าพระองค์รู้หมดแล้วไงแล้วพระองค์บอกเราทำไมเราจะไม่เชื่อใช่ไหมนี่คือเราต้องมีความเชื่อในพระวจนะแบบนั้นนะคะสุภาษิตสามสิบข้อห้านะบอกว่าพระวจนะทุกคำของพระเจ้านั้นพิสูจน์เห็นจริงแล้วพระองค์ทรงเป็นโล่แก่บรรดาผู้ที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์พระวจนะเป็นความจริงนะคะสิ่งต่างถ้าขัดแย้งพระวจนะถือว่าสิ่งที่เราคิดหลอกลวงนะคะเพราะพระวจนะเป็นความจริงนะคะ วิธีอย่างแรกอีกอันนอกจากมีความเชื่อในพระเจ้าและพระวจนะก็คือท่านต้องจดจำฝึกท่องพระคัมภีร์ให้ได้นะคะเหมือนที่เก่งพูดไม่มีใครแก่เกินที่จะท่องพระคัมภีร์นะเราท่องได้นะคะต่อมาก็คืออะไรคะพี่น้องประพฤติตามต้องฝึกเอามาทำตามอย่างวันนี้นะเรียนรู้ไปท่านต้องเอาไปประพฤติว่าทำยังไงที่ท่านจะเป็นดินดีได้นั่นเองนะคะมาดูอุปสรรคคอควายต่อมานะเกิดจากดินประเภทที่สามนะดินประเภทที่สามเนี่ยเขารับพระวจนะแล้วนะแล้วเชื่อด้วยนะแต่สุดท้ายเนี่ยอะไรทำให้เขาเบี้ยวล่างง่างคะเพราะอะไรนะ การทดลองนะดังนั้นเนี่ยพี่น้องจะต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญการทดลองด้วยหลักพระคัมภีร์นะคะต่อมางองูนะคะคืออันนี้สำคัญนะพี่น้องระวังเรื่องความสุขตามธรรมดาโลกเช่นความโลภงานของเนื้อหนังการงานของเนื้อหนังก็ถูกบันทึกไว้แล้วว่ามีอะไรบ้างเช่นอิจฉาเห็นแก่ตัว นะรักเงินมากกว่ารักพระเจ้าอะไรพวกเนี้ยนะก็คือเป็นการงานของเนื้อหนังนะ ถ้าเราปล่อยตัวปล่อยใจไปตามอารมณ์ความรู้สึกนะคะเราจะกลายเป็นดินประเภทนี้นะคะคือดินประเภทที่สามที่เป็นไงคะความกังวลตามธรรมดาโลกจะมาครอบงำเราเราจะเหมือนเป็นเมล็ดที่เราเราจะเป็นเหมือนดินที่มีพงหนามอะแล้วพอพระวจนะลงไปมันมันไม่เติบโตกลายเป็นคริสเตียนที่ไม่เติบโตเพราะว่าเป็นดินที่มีหญ้าหนามคุมไปหมดเลยนั่นก็คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะนั้นเนี่ยเราจะต้องขจัดอุปสรรคเหล่านี้เอเมนนะพี่น้องนะสุดท้ายเราจะลุกขึ้นยืนเราอธิษฐานกับพระเจ้าดีไหมคะพี่น้องว่าขอพระเจ้าที่เราจะเป็นดินดีฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เมตตาให้ปีใหม่นี้ลูกจะเป็นคริสเตียนที่เติบโตขึ้นวันต่อวันเมล็ดพันธุ์แห่งพระคำที่ลงมาในใจของลูกจะไม่เป็นเพียงดินที่เป็นข้างทางโอจะไม่เป็นเพียงดินที่มีเนื้อดินน้อยข้างข้าข้างใต้นั้นเป็นหินค่ะแต่พระเจ้าเราจะไม่ใช่เป็นดินที่โอถูกปกคลุมด้วยหญ้าหนามค่ะแต่พระเจ้าแต่วันนี้ขอพระองค์ทรงสร้างเราใหม่ให้เราขจัดอุปสรรคให้เรารู้เท่าทันพยามารค่ะแต่พระเจ้าและที่เราจะไม่ยอมให้มันฉกฉวยพระคำไปจากชีวิตของเราให้เรารับพระวจนะด้วยใจเลื่อมใสด้วยความถ่อมใจลงด้วยใจที่เปิดออกค่ะแต่พระเจ้าขอพระองค์เมตตาวันนี้ให้พระวจนะจะเกิดผลในชีวิตของเราร้อยเท่าค่ะแต่พระเจ้า
ขอขอบคุณท่านสำหรับการรับชมและรับฟังคำบรรยายพิเศษนี้ เราหวังว่าท่านจะได้รับข้อคิดและกำลังใจจากพระวจนะของพระเจ้า และสำหรับท่านที่ต้องการคำบรรยายในหัวข้ออื่นๆเพิ่มเติม หรือท่านปรารถนาอยากรู้จักกับพระเยซูคริสต์ สามารถติดต่อเข้ามาที่คริสตจักรบูรณาการ หรือที่ผู้ประสานงาน คุณพิทักษ์ โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม เจ็ด เรายินดีต้อนรับทุกท่านเสมอค่ะ